สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พาเข้าครัวมาทำหมี่เหลืองผัดเบคอนผักรวมกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ
เริ่มกันนะคะ วัตถุดิบเราก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นเห็ดหอมนะคะ เราแช่น้ำไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้นะคะ แล้วก็ จะเป็นเบคอนนะคะ เบคอน แล้วก็ ซีอิ๊วขาวผสมกับน้ำมันหอยนะคะ เราใส่ลงไปรวมกันแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะเป็นแครอท1หัว เราหั่นเป็นชิ้น เล็กๆนะคะ แล้วก็ใบหอมค่ะ ใบต้นหอมหั่นท่อนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้นกระเทียมนะคะ จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ ถั่วงอกค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงที่จะมีน้ำตาลทรายรสดีค่ะ ค่ะวัตถุดิบเราก็ พร้อมแล้วนะคะอ้ออย่าลืมเส้นเราวันนี้เราใช้เส้นหมี่ซั่วนะคะ เราก็แช่น้ำเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำมือกันเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาลวก เส้นใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะใส่เบคอนลงไปเลยค่ะ ได้เบคอนแครอทนะคะ เพราะแครอทจะสุกช้าหน่อย เราก็ใส่ไปพร้อมกันเลยค่ะ รวมด้วยเห็ดหอมค่ะ เราเอาน้ำออกแล้วก็บีบน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ต้นกระเทียมไปค่ะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยที่เราผสมกันเรียบร้อยเลยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย ประมาณ3-4ช้อนชานะคะถ้าก็แล้วแต่ตามความชอบนะคะชอบรสไหนเราก็ใส่ไปได้เลยนะคะแล้วก็ตามด้วยรสดีค่ะ เราจะใส่ซีอิ๊วหวานลงไปนิดหน่อยค่ะเพื่อเพิ่มสีสันนะคะหรือซีอิ๊วดำนะคะเพื่อเพิ่มความสีสันนะคะใส่ลงไปนิดนึงนะคะ
เราก็จะใส่ เส้นหมี่ซั่วลงไปเลยค่ะ ช่วงนี้เราจะเบาไฟก่อนนะคะ เราจะค่อยๆผัดไปทีละนิดนะคะ เพราะว่า มันจะได้เข้ากันนะคะ
ก็จะใส่ถั่วงอกลงไปเลยค่ะ ตามด้วยใบต้นหอมค่ะโรยไปเลยสุดท้ายแล้วนะคะ ร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะมาทานด้วยกันค่ะเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยค่ะ